โอเคทุกคนก่อนที่เราเนี่ยจะเข้าไปชมในส่วนของคลิปการรีวิวไอ้เจ้า Stands ที่มีชื่อว่า The World Over Heaven กันทุกคนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะทุกคน แล้วก็ทางเราเนี่ยได้ทำการสร้างช่องใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองเนาะก็สามารถไปกดติดตามที่ช่องใหม่ได้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลย จะทำการทิ้งลิงก์ช่องไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะทุกคนทำการลงคลิปทุกวันนั่นเองนะคุณผู้ชม โอเค เราก็ไปดูในส่วนของวิธีการทำไอ้เจ้า Stand the World Over Heaven กันเลยดีกว่าว่านางเนี่ยจะมีความโหดหรือเปล่าเนาะ แล้วก็สกิลเนี่ยจะมีอะไรบ้างนั่นเองทุกคน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็ไปดูกันเลย โยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกคนทุกๆท่านกันด้วยนั่นเองเนาะก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยเราก็กลับไปอยู่ในส่วนของเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Stands Awakening กันอีกเช่นเคยนะคุณผู้ชมก็คลิปนี้เราก็ยังอยู่กับแฟนสุดที่รักคนเดิมนั่นเองนะคุณผู้ชม
เพราะว่าผมเป็นคนหล่อเท่ยังไงล่ะ
นะคะก็เดี๋ยวเราจะมาทำการเล่นกันนั่นเองนะคุณผู้ชมในส่วนของ Stand ที่มีชื่อว่า The World Over Heaven นั่นเองก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่าสกิลแล้วก็วิธีการทำนางเนี่ยจะทำยังไงแล้วก็สกิลเนี่ยโหดไหมหรือเปล่านั่นเองทุกคน โอเคเราไปดูในส่วนของวิธีการทำไอ้เจ้า Stand ตัวนี้กันเลยดีกว่าสำหรับในส่วนของวิธีการทำไอ้เจ้า Stand ที่มีชื่อว่า The World Over Heaven เนี่ยบอกเลยว่าง่ายมากทุกคนง่ายแบบง่ายมากๆวัตถุดิบก็หาง่ายนะทุกคนแต่ว่าในส่วนของดวงเนี่ยก็คงจะต้องใช้ในส่วนของเริ่มต้นนั่นเองก็คือเราต้องปักธนู arrow ธรรมดาเนี่ยให้ได้ในส่วนของไอ้เจ้า Stand ที่มีชื่อว่า The World นั่นเองซึ่งโอกาสเนี่ยมันก็จะออกอยู่ 2% นั่นเองนะคุณผู้ชมซึ่งต้องเป็น The World ร่างธรรมดาด้วยเนาะอ่ะเสร็จปุ๊บเนี่ยทุกคนส่วนต่อมาพอเราได้ในส่วนของไอ้เจ้า Stand The World เสร็จให้เราหาในส่วนของ Dio's Diary มานั่นเองคุณผู้ชมเสร็จปุ๊บก็ใส่เอามา mix กันเลยก็จะได้มาในส่วนของไอ้เจ้า Stand The World Over Heaven นั่นเองทุกคนอันนี้ก็คือวิธีการทำง่ายมากอันนี้ก็คือแบบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะก็จะได้ Stand ไอ้เจ้า The World Over Heaven หน้าตาอย่างนี้เลยคุณผู้ชมอ่ะโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะไปลองดูในส่วนของสกิลของมันนั่นเองเนาะแต่ก่อนที่เราเนี่ยจะเข้าไปชมในส่วนของสกิลก็จะมาบอกในส่วนของค่า stats กันอีกเช่นเคยนั่นเองนะคุณผู้ชมสำหรับในส่วนของค่า stats เนี่ยไอ้ค่า power เนี่ย destructive power เนี่ยอยู่ที่ระดับ S เลยนะแล้วก็ต่อมาก็คือค่า speed อยู่ที่ระดับ S บวกเลยความทนทานอยู่ระดับ S เช่นกันก็คือค่า stats ของมันเนี่ยคือ S หมดเลยนะคุณผู้ชมก็ถือว่าดีอยู่เหมือนกันนะอันนี้ขนาดทำง่ายแล้วก็ค่า stats ดีอย่างนี้นะคุณนะทุกคนเนาะอ่ะโอเคแล้วก็ต่อมาเนี่ยมันยังไม่หมดเท่านั้นนะยังมีในส่วนของ passive นั่นเอง passive over heaven due to your godly abilities you can bypass almost every counter นั่นเองก็จะเป็น passive ของพวก over heaven นั่นเองเนาะซึ่งไอ้เจ้าความสามารถอันนี้เนี่ยเราเนี่ยจะสามารถหลีกเลี่ยงการโดนเคาน์เตอร์ได้ทุกรูปแบบเลยนั่นเองนะคุณผู้ชมอ่ะโอเคเดี๋ยวเราก็ไปดูในส่วนของสกิลแรกของไอ้เจ้า Stands the World Over Heaven กันเลยดีกว่านะว่า skill ของมันเนี่ยจะแบบว่าสวยอลังการขนาดไหนเนาะหรือว่ามันจะโหดขนาดไหนนั่นเองนะทุกคน โอเค ทุกคนในส่วนของ skill แรกเลยเนี่ยก็คือ skill E กดค้างไว้นั่นเองเนาะ Ascended Buddha Barrage. The world over heaven gets in front of you and starts its Ascended Barrage which deals crazy damage. Stand ตัวนี้จะทำการอยู่ตรงหน้าของเราแล้วก็ทำการโจมตีใส่ศัตรู สร้างความเสียหายอย่างบ้าคลั่งนั่นเองเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดู damage กันว่า damage มันจะเท่าไหร่แล้วก็เร็วขนาดไหนนะคุณผู้ชมหนึ่งสองสาม เหมือนเน็ตจะกาดนิดนึงนะคะอ่ะเดี๋ยวรออีกรอบนึงแล้วกัน โดนไหม อ้าวไปโดนตัวข้างๆเฉยเลย cooldown เนี่ยมันประมาณ4 วินาทีนั่นเองเนาะ เออ เดี๋ยวรออีกรอบนึงทำไมมันไม่โดนแฮะคุณผู้ชมหรือว่าเราต้อง ต่อยธรรมดาก็ ต้องเล็งดีๆหรือเปล่า อ่ะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันเฮ้ยเวลาต่อยเลยมันก็แบบมีแสงเอฟเฟกต์นี้นะ โดน damage ไปทีละ10เนาะ โอเค skill E Damage จะอยู่ที่ 6.25 นั่นเองเนาะ เออ อันนี้ก็จะเป็น skill E กดค้างไว้เป็น skill แรกของไอ้เจ้า Stand ตัวนี้เนาะ โอเคเดี๋ยวไปดูในส่วนของ skill ที่ 2 กันเลยดีกว่าทุกคนสำหรับในส่วนของ skill ที่ 2 เลยก็คือ skill R นั่นเอง Ascended Heavy Punch เนาะ The World Over Heaven does a heavy punch that deals a lot of damage. Skill R ก็เช่นเคยก็คือการชกหนักนั่นเอง สร้างความเสียหายอย่างมากเลยนั่นเองเนาะสำหรับ skill R นั่นเอง อ่ะหนึ่งสองสาม Cooldown มันประมาณ 6 วินาทีนั่นเองเนาะ แล้วก็ damage จะอยู่ที่ 45 นั่นเอง เวลาศัตรูเราก็จะกลิ้งแล้วก็สลบโดน knockback ไปหรือเปล่า เออ น่าจะใช่นะคุณผู้ชมอีกรอบนึง อ่ะประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีเสียง DO ด้วยนะ อ่ะโอเค ไปดูในส่วนของ skill ที่ 3 กันเลยดีกว่าทุกคนสำหรับ skill ที่ 3 ก็คือ skill T นั่นเอง Reality Override เนาะ The World Over Heaven charges a very heavy punch and blasts it at his opponent. Well, I wanna say this for the meme. Now that's a lot of damage. อ่ะมาเป็นมีมอีกแล้วนะคุณผู้ชมก็คือไอ้เจ้า skill T เนี่ยมาไอ้เจ้า Stand ตัวนี้ทำการชกหมัดหนักมากแล้วก็ระเบิดใส่คู่ต่อสู้ของเรานั่นเองเนาะ แล้วก็ไอ้เจ้า skill นี้เนี่ยก็เป็นมีมด้วยเช่นกันคุณผู้ชม <laughs> มาเป็นมีมอีกแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองดูกัน skill T หนึ่งสองสาม
死の忘却を迎え入れろ。
เออ90 damage เลยนั่นเองนะ แล้วก็เมื่อกี้เหมือนจะโดนไปทั้ง 2 ตัวเลยนั่นเอง damage 90 ซึ่งถือว่าเยอะมากๆเลยเนาะ แล้วก็ cooldown เนี่ย เมื่อกี้น่าจะประมาณ 30 วินาทีได้นั่นเองนะคุณผู้ชม เออ damage มันก็แรงแต่ว่า cooldown เนี่ยมันจะนานอยู่พอสมควรเนาะสำหรับในส่วนของ skill T นั่นเอง อ่ะถ้าใครดูไม่ทันเดี๋ยวเราอาจจะขอลอง skill T อีกสักรอบหนึ่งละกันเนาะเพื่อความชัวร์แล้วก็ความแม่นยำของ skill นั่นเองหนึ่งสองสาม
死の忘却を迎え入
อ่ะประมาณนี้เลยเนาะ cooldown มันประมาณ 29 วินาทีจริงๆเลยทุกคน โอเค ไปดู skill ต่อไปกันเลยดีกว่าสำหรับ skill ต่อไปก็คือ skill Y นั่นเอง heal เนาะ โอ้โห ชื่อ skill มันก็น่าจะรู้แล้วว่าเป็นการรักษาแน่นอน The world over heaven gets in front of you again, but instead of damaging, he's actually healing whomever he's throwing the punches at. A light Star Platinum over heaven is an insta heal but is lower health นั่นเองสำหรับในส่วนของ skill Y ก็จะเป็น skill รักษานั่นเองไอ้เจ้า stand ตัวนี้เนี่ย ถ้าใช้ skill Y ก็จะทำการ heal ให้ผู้เล่นคนที่อยู่ตรงหน้านั่นเองเนาะคุณผู้ชม แล้วก็เหมือนเขาจะบอกว่าการรักษาเนี่ยใครก็ตามที่ชกใส่เนาะต้องอ่านรายละเอียดแป๊บนึงนะคนแท้จริงแล้วเขากำลังรักษาใครก็ตาม อ๋อ คือมันจะต่างจากStar Platinum Over Heaven นะคุณผู้ชม ซึ่งไอ้เจ้า Star Platinum Over Heaven มันเป็นการรักษาแบบ Insta Heal นั่นเองนะ เออ แต่ว่าพลังชีวิตเนี่ยจะต่ำกว่านั่นเองอะคุณผู้ชม มันจะ heal เยอะเหรอ Insta Heal เนี่ย น่าจะใช่นะคุณผู้ชม ต้องมาลองดูกันแล้วว่ามันจะเป็นยังไงเนาะสำหรับ skill Y นั่นเองหนึ่งสองสาม cooldown มันประมาณ 29 วิอีกเช่นเคยนะคะ เออ มันก็เป็น skill Y นั่นเองนะคุณผู้ชม cooldown ก็นานพอกับไอ้เจ้า skill T เมื่อกี้เลย เออเดี๋ยวเราก็จะลองมาดูกันนะว่าทำไมมันถึงอันนี้ไม่ได้ มันน่าจะชึบใส่เขาเรียกว่าอะไรนะใส่คนจริงๆนั่นเองมันถึงจะขึ้นหรือเปล่า อันนี้น่าจะใช่นะ เพราะว่าลองกับ dummy แล้วเลือดที่ได้เนี่ยมันไม่ขึ้นให้มานั่นเอง อาจจะต้องไปลองกับคนจริง ๆ นั่นเองเนาะ อ่ะ โอเคเดี๋ยวลองอีกรอบนึง skill Y อ่ะประมาณนี้นะทุกคนมันจะมีเอฟเฟกต์สีเขียวๆเหลืองๆอย่างนี้นี่เอง โอเค ไปดู skill ต่อไปกันเลยดีกว่าเนาะสำหรับในส่วนของ skill ต่อไปก็คือ B บวก Y นั่นเอง Self Heal นั่นเอง อ่ะมาอีกแล้วเป็นการรักษาตัวเองนั่นเอง The world over heaven gets in front of you and blasts a quick punch at you that heals ally Star Platinum over heaven อ่ะ อันนี้ก็เหมือนกันเลย ก็คือไอ้เจ้า stand ตัวนี้ทำการชกให้ชกเราคุณผู้ชม แต่ว่าไม่ได้ต่อยเรานะ แต่ว่าเป็นการรักษานั่นเองเนาะ อ่ะ อันนี้ก็บอกไว้ว่ามันต่างจาก Star Platinum เหมือนกับตอนแรกเลยนั่นเอง อ่ะเราจะลองดูกันเนาะ B บวก Y ใช่ไหม อ่ะประมาณนี้เลยทุกคน อันนี้ก็ไม่บอกนะว่ามันฮิวให้เท่าไหร่ cooldown มันก็ประมาณ 29 วินั่นเอง โอเค แล้วเราเนี่ยไปดูในส่วนของ skill ที่เหลือกันเลยดีกว่านะ ยังมีอีกนะคุณผู้ชม เยอะมากเลย skill อะสำหรับ skill ต่อไปก็คือ skill F นั่นเอง Extended Time Stop เนาะ The world over heaven stops time for 10 seconds in such a large TS spam you can kill pretty much anyone with an ERT นั่นเองสำหรับในส่วนของ skill F เนี่ยก็จะเป็นการหยุดเวลาเป็นจำนวน 10 วินาทีนั่นเอง แล้วก็ในช่วงเวลาที่เราหยุดเวลาเนี่ย เราสามารถฆ่าใครก็ได้ด้วย skill E บวก R แล้วก็บวก T นั่นเองเนาะ บอกเลยว่าเสียง skill นี้น่าจะดังแน่นอน ขอขยับมาไกลๆแล้วกัน F หูแทบแตกอะฮะ cooldown ประมาณ 60 วินั่นเองเนาะ E ใช่ ทุกคนเสียงอย่างดังเลยเสียงเอฟเฟกต์อ่ะ โอ้โห ดังมากจริงๆทุกคนเดี๋ยวไปปรับเสียงให้ละกันนะบอกเลยว่าตอนนี้คือหูแบบแทบบอดนะคุณผู้ชม โอ้ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปรีวิวในส่วนของ2 skill สุดท้ายกันเลยดีกว่าเนาะสำหรับในส่วนของ skill รองสุดท้ายเนี่ยก็คือ skill H นั่นเอง Ground Slam เนาะ The World Over Heaven charges its right arm into the ground and slams the ground with a heaven-like blast นั่นเองสำหรับ skill H เนี่ยไอ้เจ้า stand ตัวนี้จะทำการชาร์จแขนขวาของมันลงไปที่พื้น แล้วก็มีเอฟเฟกต์กระแทกขึ้นมาบนพื้นดินนั่นเองเนาะ เออ ก็เหมือนเป็นการ slam ลงบนพื้นดิน มันก็จะแบบทำให้ทุกคนที่อยู่บริเวณนั้นเนี่ยกระเด้งนั่นเองเนาะ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราทำให้ดูว่ามันจะเป็นยังไงนะสำหรับ skill H เนี่ยจะเป็น skill แบบ AOE ด้วยนั่นเองหนึ่งสองสาม
死の忘却を迎え入れろ。
อ่ะประมาณนี้ทุกคน อ่ะ cooldown ประมาณ 29 วิเช่นกัน แล้วก็ damage เนี่ยจะอยู่ที่ 50 นั่นเอง เออ อ่ะโอเค ไปดูในส่วนของ skill สุดท้ายกันเลย skill สุดท้ายก็คือ skill V นั่นเองเนาะ Heavenly Knife นั่นเอง You throw a heavenly knife which deals a lot of damage and gives you the advantage of having a projectile. Unlike Star Platinum, this has a small range, but as always you can spam this knife in time stop. ในส่วนของ skill V เนี่ย เราจะทำการขว้างมีดใส่ศัตรูนั่นเอง แล้วก็ skill นี้เนี่ยสร้างความเสียหายได้เยอะมากๆเลยนั่นเองเนาะ แล้วก็เหมือนจะบอกว่าถ้าให้เปรียบเทียบกับไอ้เจ้า Star Platinum เนี่ย ไอ้เจ้า Star Platinum เนี่ยมันจะมีระยะที่สั้นกว่านั่นเองเนาะ แต่ว่ายังไงก็ตามนะ skill นี้เนี่ยสามารถสแปมได้นั่นเองเนาะในช่วงระยะที่หยุดเวลานั่นเอง เอ้ย โอเคนะ โอเค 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 เดี๋ยวเราจะลอง skill F แล้วก็ V นั่นเองเนาะ skill V เป็นการปามีดธรรมดาเดี๋ยวดูธรรมดาก่อน เออ damage อยู่ที่ 50 นะ damage แรงมากๆเลยคุณผู้ชม cooldown ก็ถือว่าแป๊บเดียว ประมาณ 2 วินาทีเองอะเอ้ย แล้วถ้าเราเนี่ยลองหยุดเวลาล่ะทุกคน แต่ขอทำการปิดเสียงก่อนนะคะ <laughs> ไม่ไหวเสียงมันเอฟเฟกต์ดังจริงๆ อ่ะ skill F เออ โอเค แล้วก็ skill V เออ นี่ทุกคน อันนี้จะเป็นการ spam skill V นะคะ อ่ะ ประมาณนี้เลยทุกคน นี่มันก็จะโดนตึ้งหนึ่งอย่างนี้เลยนะคะ เออ ก็ถือว่าโอเคอยู่นั่นเองเนาะสำหรับในส่วนของไอ้เจ้า stand ที่มีชื่อว่า The World Over Heaven นั่นเอง โอเคทุกคนสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะ แล้วก็ที่สำคัญนะอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้รับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใครนั่นเองสำหรับคลิปหน้าเนี่ยก็อาจจะรีวิวในส่วนของ Stand ต้องดูก่อนนะทุกคน ถ้าแบบเจอ Point Platinum ก็จะรีวิวไอ้เจ้า โจทาโร่ Star Platinum OVA เลยนั่นเอง แต่ว่าถ้ายังสุ่มไม่ได้เนี่ยก็อาจจะรีวิวอีก 2 ตัวก็คือ Soft and Wet Black Shiny แล้วก็ Star Platinum Over Heaven นั่นเองเนาะที่ยังไม่เคยรีวิวให้ทุกคนได้ดูนั่นเองคุณผู้ชม อ่ะโอเค ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะว่าอยากจะให้ทำรีวิวอะไรอีกเนาะเพราะว่าดูจากโซนแล้วว่าแบบนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้มาเล่นอีกแล้วนั่นเองหลังจากที่ไม่รู้จะรีวิวอะไรแล้วนะคะ คือแบบรีวิวไปหมดแล้วนั่นเองเนาะเออโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาทุกๆคนไปก่อนเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะ